อัลลอฮ์ไม่เคยสร้างผู้หญิงให้เหมือนผู้ชาย แต่พระองค์ก็ไม่เคยต้องการให้ผู้หญิงแข่งกับใครเลย แต่สิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้แทนพละกำลังทางกาย นั่นก็คือหัวใจที่แข็งแกร่งที่สุดในบททดสอบ ในอัลกุรอานพระองค์ตรัสว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทน ผู้หญิงอาจไม่ได้ถือดาบออกไปต่อสู้ในสงคราม แต่อัลลอฮ์ทรงให้เธอสู้สงครามในหัวใจในทุกวัน สงครามกับความเหนื่อยล้า ความกังวล ความโดดเดี่ยว และน้ำตาที่ต้องกลืนกลับไปโดยไม่มีใครเห็น อัลลอฮ์ทรงเห็นทุกหยดน้ำตา แม้ไม่มีใครเข้าใจ ทุกครั้งที่เธออดทนต่อคำพูดที่ทำร้าย อดทนกับความไม่ยุติธรรม อดทนเพื่อรักษาบ้าน เพื่อเลี้ยงลูก เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครขอบคุณ อัลลอฮ์ทรงรู้ เพราะพระองค์ตรัสว่า และแท้จริง เราจะไม่ให้สูญเปล่าแก่การงานของผู้ที่กระทำดี ศาสนาอิสลามให้เกียรติผู้หญิงด้วยคำว่าอุม ซึ่งแปลว่าแม่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา เพราะไม่มีใครรู้ว่าแม้ต้องผ่านอะไรบ้าง กว่าจะยิ้มให้ลูกได้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เธออาจจะดูอ่อนโยน แต่ความอดทนของเธอแข็งแกร่งกว่าหินผา เธออาจจะเงียบ แต่คำพูดคำโดอาของเธอดังถึงฟากฟ้า อัลลอฮ์มอบความอดทนให้ผู้หญิงเป็นเครื่องหมายของศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่อดทนกับบททดสอบในชีวิตคู่ ลูกสาวที่อดทนกับความคาดหวังของครอบครัว หรือหญิงสาวที่อดทนกับความโดดเดี่ยว รอคอยสิ่งที่ดีจากอัลลอฮ์ พระองค์เห็นทั้งหมดนั้น และทุกความอดทนของเธอจะถูกตอบแทนด้วยความเมตตาอันยิ่งใหญ่ในอาคิเราะห์ เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการให้เธอชนะทุกอย่าง แต่ต้องการให้เธอไม่ยอมแพ้ต่อศรัทธา ไม่ว่าใครจะมองว่าเธออ่อนแอ แต่ในสายตาของอัลลอฮ์ เธอคือมุญาฮิดะห์ ผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของศรัทธาด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ผู้หญิงที่อดทนต่อบททดสอบของอัลลอฮ์ เธอไม่ได้อ่อนแอเลย แต่กำลังแข็งแกร่งในแบบที่ฟากฟ้ารู้ดี อินชาอัลลอฮ์